พี่ต้นขอดูกิ่งไผ่นั้นทองคำหน่อยพี่
อ๋อครับผม
สวยดี
ใช่ เนื้อทองคำ
นี่เล่นกันเท่าไหร่ไม่รู้
8-9 แสนล้าน 8-9 แสน
สร้างกี่เหรียญนะพี่เนี่ย
64เหรียญมี running number ข้างหลังนะ
อ๋อ อ๋อครับ
ถ้าเนื้อทองคำจะมี running number
อ๋อครับครับ
จะมี running number
นี่เบอร์53
เออเนฟเออชุดที่ได้มาเท่าไหร่วะ จองนะจองนะ70,000โหไม่ไหว60,000ได้ไหม เอา65จบไปจองจองเดี๋ยวขึ้นไปตัดผมแป๊บแล้วลงมาเดี๋ยวแวะไปเอา โอเคนะ โอเคเออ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 
พี่ต้นเดี๋ยวผมกลับก่อนแล้วกันพี่
ครับผม
กลับก่อนนะ
ครับ
ผมรีบไป
ครับ
เนี่ย
เอาพี่
พี่ต้นให้มาเอาผ้าที่จองไว้อ่ะ
อ๋อ นี่ไงสามองค์นี่ไงนี่ไง
ไหนอ่ะ
นี่ อ่ะพี่ดูก่อน
ไม่รู้เขาไม่เอาให้มาเอาเฉย
ตังค์อ่ะ
ก็เดี๋ยวไปเคลียร์พี่ต้นไงพี่ต้นเขาขึ้นไปตัดผมเดี๋ยวเขามา
อ๋อ
อืม
โอเคครับ
โอเคนะ
เนม
เอาครับสวัสดีครับพี่
เออเป็นไงทรงผม
โอ้ยตัดผมใหม่พี่
เออ
ก็ไม่ขี้เหร่นะพี่
ได้ไหมได้เหรอไหนไหนพระที่จองไว้อยู่ไหนอ่ะ
ไม่ขี้เหร่ เอ้าก็พี่ให้พี่เอ๋มาเอาไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยว่าไปเรื่อยไม่ได้คุยกับพี่เอ๋สักคำเลย
ก็พี่เอ๋บอกมาเอาพายพี่
ฮะ
บอกว่าพี่ต้นสั่งมาเอา
เอาเหรอ
เออ
เอาเหรอ
แล้วจ่ายตังค์ผมด้วยพี่ พี่เอ๋เอาพาไปนู่นแล้ว
อ้าวแล้วพี่เอ๋ไปไหนแล้ววะ
บอกว่าไปหาเด็กอะพี่เด็กรออยู่
เออเดี๋ยวโอนให้เลขบัญชีเดิมนะ
อ่าครับครับ
เออเดี๋ยวสักพักพี่โอนให้โอ้โหเอากูละ
ครับพี่ครับ
ปอ ทำไมช่วงนี้สวยขึ้นนะ
ก็หนูลดความอ้วนมาไงคะป๋า
อืม
ทำไมชมแต่ปอไม่เห็นชมหนึ่งเลย
เอออ้าวพี่ต้นสวัสดีครับ
เอ้าสวัสดีครับพี่เอ๋
โอ้ตามหาตัวห้างเลยพี่
เออ
ไอ้ผ้าที่ผมเอาพี่ต้นไปน่ะ
อ๋อเออ
ขายได้แล้วนะกำไร10,000นี่ แบ่งกำไรคนละ5,000
อ๋อที่ผมจองเนมไว้เหรอ
ใช่ใช่นี่แบ่งกำไรคนละ5,000
อ๋อ ขายไปละ
ขายไปแล้วขายไปแล้ว
เออเว้ย
โอ้นึกว่าแบบเต็มข้อนึกว่าจะขายไม่ได้แล้ว
อันนี้คือกำไรคนละ5,000
ใช่ใช่ครับครับ
อ๋อ
เห็นพี่ต้นเงียบๆยุ่งๆไงผมก็เลยเอาไปขายให้
เอางั้นนะ
ครับครับ
ได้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 
โอเคขอบคุณมากครับพี่
ครับ เออพี่เอ๋เขาเป็นคนดีนะอุตส่าห์พาเราไปช่วยขาย ช่วงนี้เงียบๆอยู่ด้วยซื้อมาเบียดเบียดเต็มแข้งนึกว่าจะไม่ได้กำไรซะแล้ว